สวัสดีครับ วันนี้ได้เวลาสิหักข้าวโพดครับผม บ่ฮู้ว่าสิเป็นแก่อ่อนขนาดใด จะแข้วว่องไหม ก็คือสิเก็บเกือบๆเบิดเลยครับผม ข้าวโพดเทียนครับ ข้าวโพดขาว ก็ลองเอาไปจี่เบิ่งอยู่สามสี่ฝัก ก็ถือว่ากำลังพอต้มครับผม เลยสิอันนี้ลองเบิ่ง ก็สิเก็บเบิดเลย ถ้าบ่ได้ผลหยังก็คือสิอาจสิต้องเป็นอาหารไก่ไปครับผม การปลูกผสมผสานครับ นี่บักโม่ครับผม บักโม่น้อย ก็สิหน่วยบ่ใหญ่คือเขาปลูกดอก บ่ฮู้ว่าต้องบำรุงแบบใดครับผม ส่วนมากก็สิลูกน้อยๆนะ ลูกบ่ใหญ่ มาเบิ่งครับผม บาดพิสูจน์กัน ข้าวโพด ประเดิมฝักแรกหักเลยครับผม ไม่ต้องทดลองว่าติ ไม่ต้องแง้มดู นี่ครับผม พิสูจน์กันเลยเนาะ เลย จะหมู่หรือจ่าครับ โอ้ย ไปลูก ไป ไปรอพ่ออยู่โน่นก่อน เก็บไข่ยังบ่ทันได้เก็บครับผม เพราะว่าเพิ่นยังแข่งกันไข่อยู่ โอ้ อันนี้สวยงามครับ สวยมากครับผม ฝักนี้ผ่านเนาะ ฝักนี้ผ่าน ฝักนี้ผ่าน สวยงาม เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า เนี่ย มาหยังล่ะ ไปแม่ ไป ไป ไปเร็ว ไก่กลัวไป แมวครับผม โอ้ ตัวนี้ก็งามครับผม ฝักบ่ใหญ่แต่ว่าแน่นเต็มเลยครับ ไป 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 เร็ว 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 โอ้ย ว่ามันไก่เป็นหยังจังฮ้อง แมว แมวมาครับ บ่ แมวบ่มีเจ้าของ แต่ว่ามันก็เชื่อง <laughs> มาอยู่นำ โอ้ งาม งามครับผม สามฝักนี่สวยเลย ตัวนี้ก็เป็นบ่ทันแก่เนาะ เก็บมาสามฝัก สวยทุกฝักเลย โอ้ นี่ก็สวยครับผม ฝักที่สี่สวยคือกัน น่าสิได้แล้วล่ะนี่ เอา อันไหนไม่สวยก็ให้ไก่ โอ้ นี่สวยอีกครับผม ฝักที่ห้านี่ก็สวยอีก อันนี้บ่คือปานใดเด้อบัดนี้ ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าอ่อนหน่อยหนึ่ง ฝักที่หกนี่อ่อน ปลูกเพื่อรับประทาน โอ้ นี่ก็สวย สวย สวย สวยครับ โอ้ โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้ สวยมากเลย นี่ครับผม สรุปว่าสวยทุกฝักเลย เต็มเต็มเลยครับผม บ่มีแข้ววองเลย ไม่มีแข้ววองเลยครับผม นี่แหละครับผม ข้าวโพดปลูกพอได้กินเนาะครับเนาะ ผสมผสานไป บักโม่เนี่ย บักแตงเนี่ย ข้าวโพด ถั่วดิน นี่เบิด พอได้กินครับผมนี่ โอ้ แจ๋ว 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 ในส่วนที่เหลือก็น่าจะโอเคครับผม มันปลูกพร้อมกันเนาะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม ส่วนมากก็เต็มทุกฝัก ขอบคุณครับ